คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดครับผม วันนี้จะมา ทำสูตรวิ่งชนล่างตัวเดียวครับผม วันนี้นะ วันนี้ก็ วันที่ 31 แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ลุ้นๆครับวันที่ 1 กันยายน 65 ครับผม ว่าตัวไหนจะเข้าวินครับ วันนี้ก็จะมาทำสูตรวิ่งชนล่างตัวเดียวครับ มาย้อนหลังไป ตั้งแต่เดือน 1 กรกฎาคม 65 ครับผม นะสูตรที่ 1 นะครับผม ได้ 6 มา 1 ตัวครับสูตร2ได้ 1 ตัวครับ เป็นเลข 1 1 ตัวนะสรุปออกเลขท้าย 2 ตัว 61 นะครับ ออก 61 นะครับผม 61 นะ อันนี้ 1 ก็มา 6 ก็มานะครับ อันนี้ของ 1 กรกฎาคมนะครับ แล้วมาตามต่อวันที่ 16 กรกฎาคมครับ 65 นะ สรุปออกมาสูตรที่ 1 ได้ 5 นะสูตร2ก็ได้ 3 สรุปออกเลขท้าย3เลขท้าย 2 ตัว 53 นะครับผมนะ ก็ 53 ก็มานะ อันนี้ 3 ก็เด่นมา 5 มา แล้วมาดูวันที่ 1 สิงหาคมครับ สูตรที่ 1 นี่ ได้มา 1 นะสูตรที่ 2 ก็ได้มา 4 นะ ก็สรุปออกเลขท้าย 2 ตัวออก 14 นะครับ 14 แจ่มๆเลย 14 กุมภาพันธ์วันไทยนะ วัน 1 มานะครับ 4 มา แล้วมาลุ้นเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 65 นี้ สูตรที่ 1 ได้มา 2 ครับ สูตรที่ 2 ก็ได้มา 2 เหมือนกันครับ สรุปออกเลขท้าย 2 ตัวออก 42 นะครับ ออก 42 นะครับผม มาเด่น 2 ครับ 4 นะออก 42 เด่นอยู่ที่ 2 ชนกันนะก็ 2 มานะครับผมเห็นไหมสูตรวิ่งชน 2 มา จับตัวได้นะครับนำมาลุ้นกันวันที่ 16 ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 เพื่อไปลุ้นวันที่ 1 กันยายน 65 นะครับ ว่าตัวไหนจะเข้าวินนะครับ ก็ตามลุ้นกันครับนะ สมาชิก ว่าจะเป็นตัวไหนระหว่างสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 จะชนกันได้ตัวอะไรก็ติดตามครับ ขอให้ท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มาตามกันเลยครับ ตามกันเลย มาเริ่มกันเลยครับสูตรที่หนึ่ง เอา หลักพัน หลักพันของรางวัลที่หนึ่งสองรอบ หลักหน่วยสองรอบแล้วก็เลขท้ายสองตัวเอาเฉพาะหลักหน่วยหนึ่งรอบได้เท่าไหร่ก็มาบวก8คงที่นะครับ เริ่มกันเลยครับ1บวก1บวก3บวก3บวก2เท่าไหร่เอ่ย2 5 8 10ได้10นะครับ ได้10ก็เท่ากับ0 0บวก8คงที่ เท่ากับ8นะครับ ได้8 1ตัวแล้วนะครับ ได้8 1ตัวแล้วครับสูตรที่1สูตรที่2เอา หลักหมื่นนะหลักหมื่น1รอบ แล้วก็หลักร้อย1รอบแล้วก็หลัก10 2รอบพอรางวัลที่1นะ แล้วก็ เลขหน้า3ตัวหมุนครั้งที่1เอาเฉพาะหลักหน่วยแล้วก็หลัก10 1รอบได้เท่าไหร่ก็มาบวก4นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ3บวก5บวก8บวก8ก็บวก7ก็บวก1ได้เท่าไหร่8 3 8 8 3 24 24 31 32 32 32เอามาแค่2ครับ32เอามาแค่2พอ ก็มาบวก4คงที่นะ บวก4คงที่ได้เท่าไหร่ ได้6นะครับ ตอนนี้ก็ได้6มาครับ ก็ได้มา8กับ6นะครับงวดนี้นะ ก็แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะครับนะ10สูตรก็จะเข้าประมาณ 3-4 สูตรนะครับนะ ก็เอาเนี่ยมันนอนไม่ได้กับสูตรนะครับอันนี้คือพิสูจน์แนวทางนะ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะ ก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์แล้วก็ดูดีๆก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม และขอ แนะนำเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ได้มา8กับ6นะครับผม8กับ6โอ้สวนกันนะครับ8 6เนี่ย ได้8มา6นะ ได้8นี่ มันก็ตีได้หลายแบบนะ8 6เนาะแต่จับชุดนี่ ผมก็ชอบนะ ชอบ8 8 2 8 4แล้วก็8 5แล้ว ก็8 9นะสวยสวยชุดนี้นะถ้าเป็น6ก็6 2 6 4 65ก็69เนาะ ก็อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของท่านสมาชิกนะครับ หากท่านชอบท่านก็ พิจารณาเอานะครับโดนใจท่านก็ตามเลยนะครับผมนะผมก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้ผมจับชุดให้8ชุดนะก็ให้ท่านสมาชิก ดูแล้วก็วิเคราะห์เอานะครับว่าท่านชอบไหม หากท่านชอบก็ตามได้เลยครับนะ ผมจะเขียนตรงนี้ให้นะครับ ได้มา ชุดที่1ได้8เนาะ ได้8ปากกาเริ่มไม่ออกแล้วท่านสมาชิก8ก็6รอลุ้นครับวันที่1กันยายน65จะมาตัวนี้ไหม ท่านสมาชิกลุ้นนะครับ ลุ้นตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ให้ ตัวใหญ่วงกลมรอเลย รอลุ้นครับรอผล รอผลนะครับ รอผล1กันยายน65 ออกตัวไหนต้องติดตามครับ ติดตามอย่างใกล้ชิดครับช่วงนี้นะ โอเคครับ เห็นไหมครับท่านสมาชิก นะ ชอบตัวไหนก็ จัดได้ครับนะท่านสมาชิกนะ คอยเข้าวันนี้นะท่านสมาชิกเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างท่านสมาชิกจะได้เฮงๆปังๆรวยๆเฮงๆนะครับ นะจะได้มี เงินใช้หนี้กันแล้วก็จะได้มีเหลือกินเหลือใช้นะ ก็ขอให้ท่านสมาชิกเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆ ถูกหวยกันทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับขอบคุณครับ